สวัสดีครับทุกคน ThaiProud Radio ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสเหมือนเคยใช่ไหมครับ ช่วงนี้การดูแลสุขภาพกำลังเป็นเรื่องที่คนหนุ่มสาวในประเทศไทยให้ความสนใจอย่างมากครับ พวกเขาไม่ได้แค่ต้องการผอมเพรียวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียเราจะเห็นการแชร์เมนูอาหารสุขภาพ หรือการเข้าร่วม challenge ออกกำลังกายกันอย่างแพร่หลายครับ อาหารคลีน clean food ที่มีแคลอรี่ต่ำและโซเดียมต่ำกำลังได้รับความนิยม และตลาดเครื่องดื่มสุขภาพ และอาหารเสริมก็เติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ เทรนด์นี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมไทยครับ คนรุ่นใหม่จำนวนมาก ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังให้คุณค่ากับการดูแลสุขภาพภายในและยกระดับคุณภาพชีวิตครับ เป็นภาพที่น่ายินดีที่ได้เห็นคนหนุ่มสาวไทยมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงเพื่อขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองครับ เอาละครับ นั้นขอปิดท้ายด้วยเพลงที่สร้างโดย ThaiProud ในชื่อ ร่างกายและหัวใจ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เพลงนี้มีความหมายว่า ร่างกายและหัวใจ และบอกเล่าถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี ซึ่งการจะมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์เท่านั้น ที่จะทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงได้ครับ
ชีวิตที่วุ่นวายในเมืองหลวงทุกคนเดินด้วยความเร็วเดียวกัน ฉันพยายามเป็นคนที่มืออยากให้เป็นมันเหนื่อยจนหายใจไม่ออก ตอนนี้ฉันฟังเสียงของร่างกายและหัวใจ ก้าวเดินสู่ชีวิตที่มีสุขภาพดี เพื่อค้นหาตัวฉันคนใหม่ ร่างกายและหัวใจ ช่วงเวลาที่สมดุลของฉัน นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง ในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ ฉันแค่เหงาที่ต้องเปรียบเทียบตัวเอง แต่ตอนนี้มันต่างไป ฉันมองเข้าไปข้างในความงามที่แท้จริงอยู่ที่นี่ ตอนนี้ฉันฟังเสียงของร่างกายและหัวใจ ก้าวเดินสู่ชีวิตที่มีสุขภาพดี เพื่อค้นหาตัวฉันคนใหม่ ร่างกายและหัวใจ ช่วงเวลาที่สมดุลของฉัน นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง นี่คือก้าวแรกเพื่อตัวฉันเอง ค่อยๆก้าวไปอย่างช้าๆ เป็นเจ้าของชีวิตของฉันเอง ร่างกายและจิตใจต้องแข็งแรง ถึงจะพบความสุขที่แท้จริงได้ ชีวิตที่มีสุขภาพดีของฉัน นี่แหละคือความสุขของฉัน ร่างกายและหัวใจ